ตอนที่หนึ่ง การรู้ตัวอยู่กับลมหายใจ ลองหลับตาลง สัมผัสร่างกายของคุณในขณะนี้ ลมหายใจเข้าลึกๆ และค่อยๆ ปล่อยออก ไม่มีอะไรต้องทำเพิ่มเติม นอกจากเพียงสังเกตการเคลื่อนไหวของลมหายใจ ลมหายใจนี้คือสัญลักษณ์ของปัจจุบัน ทุกลมหายใจเข้ามาแล้วก็ไป ไม่มีใครสามารถหยุดมันหรือครอบครองมันได้ เช่นเดียวกับทุกสิ่งในชีวิต ทุกความสุข ทุกความทุกข์ ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป พระพุทธองค์ตรัสว่า สติคือการรู้ตัวอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เมื่อคุณสังเกตลมหายใจ คุณกำลังฝึกใจให้ไม่หลงไปกับอดีตหรือกังวลอนาคต ทุกความคิดที่เกิดขึ้น ลองสังเกตเหมือนคุณเป็นผู้สังเกตการ ไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องผลักหรือดึงมัน แค่สังเกตและปล่อยไป ตอนที่สอง สังเกตความคิดโดยไม่ยึดติด ลองสังเกตความคิดในใจของคุณ บางความคิดอาจเป็นความกังวลเกี่ยวกับงานหรืออนาคต บางความคิดอาจเป็นความโกรธหรือความอิจฉา ลองไม่ต่อสู้กับมัน เพียงแค่เห็นมัน เหมือนเมฆบนท้องฟ้า ลอยขึ้น ลอยลง ลอยผ่านไป ทุกความคิดมีอายุสั้น ไม่มีอะไรยาวนาน การยึดติดกับความคิดนั้นคือเหตุแห่งความทุกข์ ลองถามตัวเอง นี่คือความคิดหรือความจริง ลองถาม ฉันสามารถปล่อยมันได้ไหม ทุกครั้งที่คุณสังเกตและปล่อย คุณกำลังสร้างความเข้าใจและปัญญาในใจตัวเอง คุณเริ่มเข้าใจว่า ความคิดไม่ใช่ตัวตนของคุณ แต่เป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นภายในใจ ตอนที่สาม สังเกตความรู้สึกและอารมณ์ ตอนนี้ลองนำความสนใจมาที่ความรู้สึก ความรู้สึกนี้อาจเป็นความสุข ความเศร้า ความโกรธ ความกังวล หรือความวิตกกังวล ไม่ต้องผลักหรือพยายามเปลี่ยนมัน เพียงแค่สังเกต หากคุณรู้สึกโกรธ ลองถามตัวเองว่า โกรธนี้เกิดขึ้นแล้วผ่านไปไหม หากคุณรู้สึกวิตกกังวล ลองถามว่า ฉันสามารถอยู่กับความรู้สึกนี้ โดยไม่พยายามหลีกหนีได้หรือไม่ ทุกความรู้สึกก็เหมือนคลื่นในมหาสมุทร บางครั้งสูง บางครั้งต่ำ เราไม่สามารถควบคุมคลื่น แต่เราสามารถเรียนรู้ที่ลอยอยู่เหนือคลื่น โดยไม่จมลงไปกับมัน ตอนที่สี่ การอยู่กับร่างกายและการเคลื่อนไหว สติไม่ได้เกิดขึ้นเพียงกับความคิดหรือความรู้สึก แต่เกิดขึ้นได้กับร่างกาย ลองสังเกตร่างกายของคุณในขณะนี้ ความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสพื้น น้ำหนักของร่างกายที่อยู่บนเก้าอี้หรือพื้น การเคลื่อนไหวเล็กๆของมือหรือแขน ทุกสิ่งในร่างกายเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดเวลา การฝึกสติที่ร่างกายช่วยให้เราไม่หลงไปกับความคิดหรือความรู้สึกที่วุ่นวาย เราจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ ตอนที่ห้า การใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีสติ เมื่อคุณตื่นนอน ลองเริ่มวันด้วยการสังเกตลมหายใจและร่างกาย เมื่อคุณกินอาหาร ลองอยู่กับรสชาติ กลิ่น และเนื้อสัมผัสของอาหาร เมื่อคุณเดินทาง ลองสังเกตร่างกายและสิ่งรอบข้าง ทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวันสามารถเป็นการฝึกสติ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ แต่เกิดจากการตระหนักรู้ในขณะนั้น การให้ความสนใจกับคนรอบข้าง โดยไม่คิดถึงเรื่องอื่น การฟังเสียงนกร้องหรือสายลม โดยไม่แบ่งแยกความคิด การทำงานโดยใส่ใจในทุกขั้นตอนไม่เผลอเรอ นี่คือความสงบที่แท้จริง ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องรอความสำเร็จ เพียงแค่เรารู้ตัวอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนที่หก การปล่อยวางและเข้าใจชีวิต ทุกสิ่งเกิดขึ้นและผ่านไป การยึดติดคือเหตุแห่งความทุกข์ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทอดทิ้ง แต่คือการเข้าใจและอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างสงบ ลองนึกถึงความทุกข์ที่ผ่านมาในชีวิต ทุกเรื่องราวผ่านไปแล้วและคุณยังอยู่ ทุกความเจ็บปวดสอนให้คุณเข้าใจตัวเอง ทุกความสุขสอนให้คุณชื่นชมปัจจุบัน ชีวิตคือการเรียนรู้ การอยู่กับปัจจุบัน การรู้จักความคิด ความรู้สึก และร่างกายของเราเอง นี่คือการปล่อยวางและเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ตอนที่ เจ็ด สรุปและค่อยๆ กลับสู่โลกภายนอก ตอนนี้ลองกลับมาสู่ลมหายใจของคุณอีกครั้ง ค่อยๆ รู้สึกกับร่างกายและสิ่งรอบตัว เปิดตาขึ้นช้าๆ นำสติที่คุณฝึกมานี้ไปใช้กับ